นี่คือบรรยากาศหน้าฝนของเราไม่ใช่หน้าฝนสิวันนี้ว่า ในวันที่ฝนตกของเรานะครับพี่ๆเออเด็กๆค่อนข้างมีความสุขนะฮะแต่จะมีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะวิ่ง แล้วมองรั้วอยู่ตลอดเวลาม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 าเดินข้างนอกเยอะมันสกปรกเดี๋ยวก็เข้าในบ้านแล้วก็เท้าลงเท้าเลอะอีก
มอมหมดแล้วลูกไป
ไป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 ไม่ต้องพยายามออกนอกรั้วเลย ยังสิมายืนแน่มองหัวอยู่หืมไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านพระเจ้ามาเร็ว
นานๆอากาศจะเย็นแบบนี้จะต้องอยู่ข้างนอกให้ได้คุ้มที่สุดค่ะ
เอ้ยอ้วน
ตกบ้านแกง อ้าวนอนใส่น้ำบ้านนอนใส่น้ำ
ลุกขึ้นลุกขึ้นนั่นนั่นนั่นอุ้ยเปียกไปแล้วลุกลุก
ฮึบฮับ อัพ
ไปไปเข้าบ้านไป
เข้าเข้ากรงเลยอีสวยถือขังก้อนมูว่า โศกลายเกิดมาสีขาวถือขังเลย
แต่สากไม่ได้สีขาวนะคะ สากสีแหบ
<laughs> เข้าบ้านแล้วมันจะโสกปรกให้เงี้ยวได้เป็นพักๆไปเปิดแอร์เปิดแอร์ยังไงไฟดับมื้อนี่ ไฟดับแต่บ่ฮ้อนบ้านเอิญบักเหนียวบ้านเอิญบักเหนียวเอิญบักเหนียวดูนี่ไปอีกแล้วนั่นน่ะ
เร็วมาเร็ว
เผลอข้าวเดียวบ่ได้เล่นน้ำแน่น่ะนะบ้าน ข้าวเหนียว เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้าน
มันจะมีหมาอยู่หนึ่งตัวนะครับพี่ๆมันจะมีหมาอยู่หนึ่งตัวนะครับพี่ๆที่เล่นตัว
มันก็ตามมาส่งคือซื่อเหรอบักห่า
จริงๆไซบีเรียนเนี่ยถือว่าเป็นหมาที่ฉลาดนะแต่ว่าแค่สอบตกไม่ติดอันดับเพราะว่าความอินดี้ของมันเฉยๆ ป่านบัสบักเขาเจ้าเก็บใส่กบพื้นมันแลนหนีเลย ตรงย่างเขาทางเดินเด้ ยางอ้อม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  มันหลูคิ้วสตากลับมั่นบัด
สีน้ำพอมัน
เหลียวยางมาเหลียวเบื้องด่านเราแล่นหนี้ โอ้ยอย่านะอย่านะยังไม่อยากเข้ากรงเลยยังไม่อยากเข้ากรงเลยยังอยากวิ่งเล่นอยู่วันนี้อากาศดีแต่ปล่อยไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยมันหันมาเสียงตาหน่อยเบิ้งเบิ้งพร้อมบาด โอ้มีการแลนมาเหลียวเสียงตาหน่อยพอประมาณว่าก็มาดิบาสก็มาดิบาสนะดัดโอ้ยบาส มันหันมาเบิ้งอีกเมื่อกี้นี่นี่กดตีนบาสมันแลนไปแล้วมันกลับมาเบิ่งเหลียวแบบ หันไปแล้วเลี้ยวกลับมาเบิ่งพร้อมได้เอ็นตุ๊กติ๊ก ก็มาจับเดก็มาจับเดได้จริงก็มาจับเด บาสไปแล้วไปแล้วบาสหมุนได้บัดนี้จักหน่อย บาสมัน สายตามันโคตรท้าทายอำนาจมึงเลยบาส นี่วางแผนจะวางแผนดูเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อว่ามันเสียจังไหนเด้อมันน่ะบ่อยากเข้าโกงบักกันนี่มันบ่อยากเข้าโกง เออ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  ข้าวเหนียวนี่มันบ่อยากเข้าโกงมันก็เลยลี่ล่ายางหนีบักบาดยางอ้อมโลกอยู่บักบาดน่ะจับตัวอื่นเข้าโกงหมดแล้ว วันนี้มันเจื้อนมันนี่สิปล่อยยางเล่นก็บ่ได้ มันสิเล่นต้มบักข้าวเหนียวน่ะสะอาดได้สามมือสี่มือ หนูบ่พอสองมือดอกเร็วๆเขารอเอาเข้าบ้านอยู่ จะถึงไหมวันนี้ ปล่อยไว้ข้างนอกก็ไม่ได้นะโดดรั้วได้อีกหมาตัวนี้ บาดบาด จัดการดูบาด เฮ้อมีเอียงเอียงมีอะไรอุปกรณ์ในมือในการจับไหมนี่มีอุปกรณ์ในการในการจับแล้ว มันบอกมาใกล้มันยางหนีมึง มาดูกันเถอะพี่ๆว่าระหว่างข้าวเหนียวกับอาบาสใครจะเป็นคนชนะระหว่างหมาขี้ครับหมาขี้ครับหมาขี้ มันขี่มันขี่ใส่เบื้องละบาสนี่นี่ใครจะเป็นคนชนะ ไอ้ฮะโอ้ อะไรอะอะไรอะอะไรอะเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โดนตบเร็วตั้งเลย เรียบร้อยไม่น่าท้าทายอำนาจมืดเลยตอนแรกมันเหลียวมันยางไปเหลียวไปผู้ได้บาท เสียงแต่หน่อยใส่มึงได้ไหม เออโอ้
มันขี่ซื้อมาหัน
มันก็เลยไปใส่มาได้ สุภาพบุรุษตายตอนขี้เท่งมากเลยไม่อยากเข้ารั้วเลยไม่อยากเข้ากรงเลยวันนี้อากาศดีอยากวิ่งเล่น อันบาดบาดบาดเดี๋ยวพี่น้องเพื่อนสีบายมึงว่าเป็นอย่างขึ้นไปมาแลเล่นอันบาดบาดจะไฟจะเฝ้ามึงอุ้มท้องมันขึ้นมาเบิ้งดูบาดจับมันเอาเบิ้งเบิ้งท้องดู เดี๋ยวพี่น้องเพื่อนสีบ่เข้าใจมึง เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาเอายืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆเบิ้งพี่น้องอันสีให้ไปย่างจะได้กันเลยตนบาด
บาสจ๋าปล่อยหน่อยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวไม่ตกกระปรกขนาดนั้นหรอก
เราต้องเห็นใจบาสด้วยนะครับเพราะว่าบาสเป็นคนอาบน้ำไม่ขี้กระโปกนะครับ เอาเอาเอาถอดอนั้นถอดนั้นออกคุณอ่ะเปื้อนเบิดแล้ว
ถอดออกได้ไหมถอดออกได้ไหม
อย่าส่งเก่ง กับปั้นยัดเอาเด้
<laughs> มึงเก่งไงมันถือโค้นบักบาสได้นี่ บ้านใครบ้านมัน
มีเสือกมัดข้อเนี่ยเพิ่นสู้ข้าวเด้
<laughs> เรียบร้อยคิด กินน้ำแล้วก็นอน
โอ้เทงเลยวัยรุ่นโดนจับได้
สมน้ำหน้า สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอบาร์นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆและความสนุกจากรุ่นดอยสตอรี่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้เรามีช่องข้าวเหนียวขี้กระโปกบาทแล้วครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอา